Au kiosque là.
นางมองอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ น่าจะเป็นช้างจาก แก่งกระจานบ้านเราอะค่ะทุกคน สวัสดีตอนสายๆค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะพาเด็กๆไปสวนสัตว์ซูริคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อัญญาสวัสดี1 วินาที
<laughs> 1 วินาที
One second
<laughs> ก็จะพาเด็กๆขึ้นรถบัสรถไฟกันนะคะวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้น2ตามเคยค่ะ เด็กๆบอก ต้องชั้น2เท่านั้น อันนี้อยู่ข้างหลังลูก อัญญาจะไปนั่งกับอดีเหรอคะ
จะนั่งกับจิ้งยไหม
อัญญาโดนแอร์เย็นๆนี่ก็แบบเคลิ้มๆนิดนึงค่ะ Can you give me some drink please? No
Mais c'est quoi ça?
Ah.
C'est quoi?
Est-ce que je peux monter froid, s'il te plaît?
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถแทรมแล้วนะคะ กำลังจะมาขึ้นแทรมไปสวนสัตว์กันค่ะ ตรงไหนคะ ไม่มีขายไอศครีมนะ เขาต้องไปซื้อที่ สวนสัตว์กันค่ะ อันนี้จะไปดูช้างใช่ไหม ดูไหมช้างอ่ะ ดูช้างไหมคะ ฮะ ไหน
Au kiosque là.
นางมองเห็นตู้ไอศครีมเฉยเลย
มันไม่มีแล้วมัน
อันเนี้ยเขาปิดแล้วเขาบอกว่า ซู อร่อยที่ซูอ่ะ มันมีเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราไปถึงซูแล้วเราซื้อไอศครีมเลยโอเคไหมคะ Can you check from
15 minutes นะ you can
<laughs> ไปสวนสัตว์กัน
เราเดินเข้าไปนี่ก็จะเป็นแบบว่าไม่ห้ามรถเข้าค่ะ
Давай, ма.
เอ็มมาตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
มาชอบซูริคไหมคะ
ชอบชอบค่ะ
มากลับบาลีไหมคะ
ไม่ ตอนนี้พวกเราก็ลงจาก tram แล้วนะคะกำลังจะเดินมาซื้อตั๋วเข้าสวนสัตว์กันค่ะ แสบก็เดินไม่ไหวแล้ว อากาศร้อนทำให้แสบแบบเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในสวนสัตว์กันเลยค่ะทุกคน ตัวใหญ่มากค่ะ เต่าล้านปี ตัวเบ้อเริ่มเลย ไปดู อะไรนะคะ
คู่นี้คือเด็กไปเลยค่ะ
เนาะเหมือนกับเพิ่งคลอดมาเลยอะ
No, voilà.
โอ้ตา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 
Voilà.
เต่าเต่าเต่า อ๋อต้องใส่แมสด้วยค่ะ เบเบเต่า อ๋อ นี่ดูเขาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะ ไปไหนอะเขาจะไปไหนอะเนี่ย
กิน
อ๋อ มีอาหารอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ไปกินข้าว
เดินมากินข้าวเหรอคะ
เป๊ะ
อ๋อชอบเบเบอัญญาดูเขากินข้าวเดี๋ยวดู อันนี้เป็นโซนโคล่าค่ะ ดูเขานอนบนยอดไม้นะคะ น่ารักจังเลย
นี่เอม่าหมอค่ะนี่เอม่าอยากเป็นใช่ไหม
เอม่าอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไรกินอิ่มแล้วก็หลับค่ะ อัญญาชอบไหมคะ อุ้ยแย้ แย้เนี่ยบ้านมาม่าเรียกแย้หรือเปล่า อุ้ยตัวแย้
นี่ไง
นี่ไงเหรอคะ
ใช่ตัวนี้ไงที่
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอคะ
มา มาแย้อยู่ตรงไหน
แย้อยู่ตรงไหน
โอ้ตา
โอ้ตา
แล้วมีหนึ่งตัวแย้
แย้นางวิ่งพุ่งมาอย่างนี้เลยเมื่อกี้
พุ่งมายังไง
เนี่ยนางวิ่งจากตรงนั้นปุ๊บเข้ามาตรงนี้ก็ไปนู้น มาแล้วนะแลบลิ้นมาเลยนะเห็นไหม
Regarde comment il marche, papa.
อันนี้เห็นไหมคะ
Oh là là.
Oh.
คอยาวมากเลยอะ
Il y a un pont, papa, là.
ตรงนู้นมีอะไรอะลูกอ๋อ
Bon.
Ouah, tout.
ไปดูสัตว์อื่นต่อลูกไป
โอเค
Thank you.
อ๋อ นี่ไงเราลงนั่นลงนี่ได้ นี่ค่ะเราก็เลาะเข้าไปข้างในอย่างนี้ค่ะ
อันนี้มีอะไรคะ
นี่น่าจะเป็นพวกนกต่างๆ
อันนี้น่าจะเป็นลิงไหมอ่ะ
Where we now?
We here.
So we can go. Oh, this way ค่ะแม่
This way เหรอ
นี่ค่ะใช่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในใกล้ๆกันไป
สวิส การบินสวิส สวิสใช่ไหมคะ เห็นหางแดงๆสวิสแอร์
ใช่แล้วค่ะ Swiss Air
Et
อันนี้เป็นกรงอุราอุตังค่ะ
Gros, gros, gros.
โอ้โห นั่นน่าจะเป็นป๊าป๊าเขาค่ะ
T'as vu? Oh, tu.
C'est le papa.
Oh là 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 là, oh là là, ça c'est le boss, t'as vu?
Ouais, c'est le boss.
คิงคองอะค่ะเซมยูเลยอะ
Ouais. Ah, il m'en faut.
อัญญาดาบอกอุรังอุตังอัญญาดาไม่สู้ค่ะ
อันยังไม่ไปดูเหรอคะลูกนางกลัวอุราอุตังค่ะ
แล้วงูไม่กลัวเนี่ยนะ
T'as vu le chef, il est là-bas le chef. The big boss. Hein? C'est là-bas le chef. Il est gros là-bas.
แต่มันตัวใหญ่จริงๆค่ะเด็กน่าจะ
Hein?
เนาะ
กลัว
อัญญาเขากลัวสัตว์ใหญ่ค่ะ
Là-bas, il est gros, t'as vu, il est tout gros là-bas.
โอ้โห <laughs> ดูทำท่าเข้า โอ้โห สบายเลยอะ นอนอย่างนี้เลยเหรอ
Que Mickaël.
นอนเหมือนอาม่าเลยไหม นอนเหมือนอาม่าไหมคะ
Oui, d'où?
หน้าตาตลกมากเลยอ่ะ
อัญญาดาเจอเพื่อนใช่ไหม
ดูเขาทำหน้า โอ้ชะนีไม่กลัว แต่อุราอุตังนี่กลัว
อันไหนเพื่อนชะนีอันไหนเพื่อนอัญญาดา
อัญญาเจอเพื่อนแล้วค่ะทุกคน
อันนี้เพื่อนอัญญาดาเหรอ
อ๋อ ตัวเท่ากันนางไม่กลัว
Où t'as vu la tête là-haut?
ดูเขา ทำ
Papa, t'as vu la tête là-haut?
Mhm.
<laughs> Celui-là, le noir, il est trop rigolo.
โอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว
Ça, c'est le strict
มาจากไทยแลนด์เหรอ คะ
With the face like this, can just Thailand.
ตบ ตบ
ตบปากเลย น้องแมวกำลังหาข้อมูลว่าชะนีกรงเนี้ยเขามาจากไหน
เนี่ยไหมคะทางภาคตะวันออก
มาจากประเทศไทยค่ะทุกคนภาคตะวันออกของประเทศไทย
ใช่ ใช่ ภาคตะวันออก
และอีพมัดบอกว่าหน้าตาอย่างเงี้ยมาจากไทยแน่นอน
แล้วชี้เราใช่ไหม
แล้วก็ชี้เรา
เอาแล้วชี้แม่เหรอ
ชี้เรา
อ๋อใช่หน้าตาแบบนี้มาจากไทยแน่นอนตบตบตบ
โอ้โห
ใช่นะคะ Mention Helfen เป็นแบบว่าแบบลิงที่มีลักษณะเหมือนคนที่สุด
อ๋อ ก็คือชะนีเนาะ
ใช่จะได้นิสัยใจคอมา
ค่ะ อีแรงเหรอ อนุบาลช้างน้อย
ดูบานครั้งนี้นี่ไงแคนเบอรี่ของเรา
อัญญา
อ๋อเปอร์อ๋อ
อัญญา
Oh là là, c'est fou.
อัญญา มัน dancing ดูนะ
Dancing.
แมงมุม dancing ค่ะ
One, two, three.
แมงมุม dancing ดู
One, two, three.
It's so funny เอ็มม่ามันตลกมากเลยดู
<laughs> Okay. She worry about me, man.
Maman ดูเสือก็เสือทำปุ๊บ
อือฮึ
ใส่
มาม่าเคยไปดูที่อีกที่หนึ่งแล้วมันตบกระจก
น่าจะ มา มาได้ไหม
เดี๋ยวเรามีโอกาสหน้าแล้วเราค่อยไป บางครั้งมันก็ไม่ตบ
มันอยู่ที่สวิส
ใช่ค่ะ เป็นสัตว์ที่สวิส
พี่แมวมาดู
อัญญายูนิคอร์น มันเหมือนยูนิคอร์นมากเลยค่ะ
เป็นเบบี
เบเบยูนิคอร์น
Anya.
โอ้ น่ารักมากเลย ตัวสีชมพูเลยค่ะ ตัวลูกเขาอ่ะ
Oh my help.
อัญญาเห็นยูนิคอร์นไหมลูก ไม่มี ไม่มี
หางยาวมากเลยยูนิคอร์นอ่ะ
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นสองเขา ยูนิคอร์นสองเขา
3
Can you take this? Oh, papa.
นะอยู่ข้างหลังด้วยตัวนึง
Voilà, t'as vu le bébé?
เบเบน่ารักเนาะ
Bébé licorne.
อัญญาเห็นไหมลูก อยู่บนโขดหินนั่นนะคะ
Il y a pris plouf.
ใช่
Non, c'est trop.
แม่
เอ็กโซทีเรียม
ช้างไทย
มาซัว
น่าจะเป็นช้างไทยอะค่ะ เพราะว่าเขาชื่อว่า แก่งกระจาน น่าจะเป็นช้างจาก แก่งกระจานบ้านเราอะค่ะทุกคน นี่ อันนี้มีตัวยักษ์ด้วยค่ะ โอ้ยมันมาพอดีเลย ยักษ์นี่เขาบ้านเราเรียกอะไรคะน้องแมว
Yak.
จำอะไรนะคะ
จามารีเหรอคะ
จามารี ใช่ตัวจามารีค่ะ
อ๋อจามารี สัตว์สูญพันธุ์แล้ว กลาง อ๋อเฉพาะหน้าหนาวค่ะ5 โมงเย็น
อ๋อนี่เขาก็จะมีซุ้มแบบไว้แสดงสัตว์ ในหน้าหนาวค่ะ อันนี้จะเป็นโซนของอูฐค่ะ ตัวใหญ่มาก